มีใครใช้แถบนำทางแบบนี้ แล้วรู้สึกว่าอยากจะเอาแถบนี้ออกบ้าง มาดูกันนะครับว่าผมทำยังไง ขั้นตอนแรกให้เราเข้า Galaxy Store เลยครับ หลังจากนั้นเราหาในส่วนของแอปพลิเคชัน Good Lock แบบนี้นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็เปิดมาแบบนี้เลย เปิดแอปพลิเคชันแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะ เราให้เลื่อนลงมาดูคำว่า Navstar ตรงนี้นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไม่ต้องทำการเปิดนะในส่วนด้านบนนะครับ มาเลือกในตรงนี้นะครับ enable นะครับ หลังจากนั้นเราก็ติ๊กเข้าไปเลยครับ เพื่อทำการเปิดในส่วนตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ออกในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็มาเข้าในส่วนของการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกเมนูในส่วนของจอภาพครับ เลือกในส่วนของแถบการนำทางแบบนี้เลย ติ๊กเข้าไปนะครับ ตรงนี้ให้เราติ๊กในส่วนของตัวเลือกเพิ่มเติมแบบนี้ครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ และให้เราเลือกในส่วนของคำแนะนำท่าทางแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย ให้เราทำการเลือกคำแนะนำท่าทางออกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแถบการนำทางด้านล่างของเราก็จะหายไปแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สะดวกมากๆเลย ไม่รกตาแล้วครับ